สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผม กะมือนี้ก็มีแนวทางมาฝากครับ มีแนวทางมาฝากเลขดับด้วยพี่น้อง เลขดับ ดับบนดับล่างครับผม ดับบนดับล่าง เลขดับบนรับล่างกัน มันหลุดไปแล้วพี่น้องงวดนี้ก็น่าจะเดินต่อครับผมเลขดับครับผมเมื่อกี้หลุดไปแล้ว สองงวดติดๆเพราะปีหนึ่งปีมันจะหลุดสองครั้งเท่านั้นครับผม ภายในหนึ่งปีนี่ครับผมมันจะหลุดแค่สองครั้งครับผม หลุดไปแล้วพี่น้อง หลุดงวด85กับ89กี่หันครับผมหลุดไปแล้วครับผมท้ายปีพอดีครับผม งวดนี้ก็น่าจะเดินต่อเลขดับน่าจะเอาอยู่ครับผม ก็มาเบิ่งกันครับผมเลขดับจะมีตัวไหน ทั้งล่างทั้งบนเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งตัวล่างตัวบนจะมีตัวไหนมั่งครับผม เมื่อเบิ่งกันพี่น้องมันจะเอาอยู่บ่ครับผม เพราะ มันดับไปแล้วสองงวดติดกันครับผม เลขดับนะพี่น้องเพราะว่า ปีหนึ่งมันสิดับมันสิหลุดอยู่สองเทื่อครับผม หลุดอยู่สองครั้งเท่านั้นมันก็หลุดไปแล้วครับผมทีนี้ก็ สูตรน่าจะเดินต่อครับผมต้นปีครับผม สูตรเลขดับ มาเบิ่งเลขดับบนล่างพี่น้อง เดี๋ยวกันเลขวิ่งครับผม เลขวิ่ง ตามสูตรด้วยพี่น้องตามสูตร ก็ เลขที่เด่นก็ลงไปให้แล้วครับผมเลขที่เด่น เลขที่เด่นลงไปให้แล้ว เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เอาเลขวิ่งไปก่อนครับผม เลขวิ่ง เลขวิ่ง บนล่างเด้อพี่น้อง เลขวิ่งบนล่าง บนวิ่ง ให้ ใช้วิจารณญาณเด้อพี่น้องเด้อในการรับชมเด้อบนวิ่ง2 3 9 4ครับผม มีสูตร1สูตร2เลยพี่น้อง จับรวมได้ครับผม จับรวมได้ครับเลขวิ่ง นี่ครับผม เลขวิ่งจับรวมเอาในนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่ง ล่างวิ่ง 6 กับ 0ครับผม นี่ครับผมเลขวิ่ง เลขวิ่งบนวิ่งล่างครับผมอันนี้บนด้วยพี่น้อง ตัวนี้ล่างครับผม บนเด่นอยู่นี่ครับผม จับรวมกันได้ครับผมเนี่ยบางที่มาทั้ง3ตัวอยู่ในนี้ครับผมข้างบนเนี่ย3ตัวจะอยู่ในนี้ครับผม3ตัว วิ่งบนเนี่ยครับผม จับไปเลยครับผมเนี่ย3ตัวบนจะอยู่ในนี้ครับผมเนี่ย3ตัวบน ตัวเด่นครับผม ตัวเด่นตัวเด่น นี่ครับผม ส่วนข้างล่างก็เด่นครับผม เด่นที่6ครับผม วิ่งล่างด้วยพี่น้องเนี่ย จับได้ครับผม ในนี้ ก็ เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะบทสนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทครับผม แล้วก็ดูไปแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยครับผม ตามสูตรครับผมก็ตามสูตรแบ่งปันครับผมตามสูตร เด่นบน นี่ครับผมเลขวิ่งบนครับผม จับชุดในนี้ ไม่แน่อาจจะถูก3ตัวครับผมเนี่ยจับวินเอาเลยพี่น้องเนี่ยเลขเนี่ย1 2 3 4 5นี่ครับผมจับวินเอาเลยครับในนี้ครับผมจับวิน ดับที่นี่ครับผมเลขดับบน ดับบน ตามสูตรเนาะพี่น้อง ดับบนดับบนเมื่อกี้ดับบนเราอยู่ครับผม57ดับบนเลยพี่น้อง57 75 68 79ดับบนนะครับผม อาจจะไปตรงกับเลขดังนะครับผม7997นี่ครับผม มันจะมาอยู่ตัว80 91 02 13 24 35 46นี่ครับผม ดับบนครับผม ตัวนี้ดับบน เลขดับบนด้วยพี่น้อง เลขดับบน 79 น่าจะตรงกับเลขดังครับผม 79 เนี่ย แต่ในสูตรผมมีดับครับผม 79 มาดูดับล่างครับผม ดับล่าง 10 หางคือกันเด้อพี่น้อง ดับล่างมีตัวไหนมั่ง 92 03 14 25 36 47 58 69 70 81 ครับผม นี่ดับล่างครับผม ตัวนี้ดับล่างครับ ตัวนี้ดับล่างด้วยพี่น้อง เนี่ย ดับล่าง ตัววิ่งบนครับผม วิ่งบนก็มี 2 มี 3 มี 9 มี 4 มี 5 ครับผม จับวินเอาเลยพี่น้อง อาจจะถูก 3 ตัวตรงๆครับในนี้ครับผม แต่ 2 ตัวมีแน่นอนครับผมในนี้ 2 ตัวบนมีแน่นอนในห้าตัวเนี่ยครับผม ส่วนข้างล่างก็เด่น 6 กับ 0 ครับผม 6 กับ 0 ดับบน 57 75 68 86 79 97 80 08 91 19 02 20 13 31 24 42 35 53 46 64 อันนี้เฉพาะข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ บนอย่างเดียว ครับผม อันนี้บนอย่างเดียวนะครับผม ส่วนดับล่าง ดับล่างก็มี 92 29 03 30 41 14 25 5 52 36 63 47 74 58 85 69 96 70 07 81 18 ครับผม ดับไปกลับ ทั้งไปทั้งกลับเด้อพี่น้อง เลขดับนะครับผม อันนี้ดับล่าง อันนี้ดับบนครับผม ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้วิ่งล่าง 0 กับ 6 ครับผม วิ่งล่างใน 0 กับ 6 ครับผม ส่วนบนเนี่ยจับวินได้ครับผม เลข 2 ตัวอยู่ในนี้ครับผม ในเลข 5 ตัวนี่ครับผม จับวินได้เลยครับผม ตัวเด่นก็ที่วงกลมให้นะครับผม ตัวเด่น ตามสูตรพี่น้อง ของงวดวันที่ 17 นะพี่น้องเขียนไว้ตรงนี้ 17 67 ครับผม 17 67 นี่นะครับผม เลขดับก็มีตามนี้ครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดวิเคราะห์พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เนาะพี่น้องดูเพื่อความบันเทิงครับผม อันนี้ก็ตามสูตรครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผม